สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับ วันนี้สุดหล่อจะมาเอาปลานะครับ
มาพายเรือ
มาพายเรือ
ครับผม
หากระทือเอานะแม่
ไปหาเอาก็ไปแดง
อ่ะคือเอา นี่อันนี้อันพายเรือนี่อันพาย
อันนี้เจ้าเบิ้งไงนี่ ถ้าเป็นทุกดอกแหละพ่อเอ้ย
ที่หอพายไป
ดกขนาด
โอ้ยพายุมามันก็ล่นมาเลยแม่เอ้ย บ่ได้มีหางมดแดงบ่
แม่คะ
มีอยู่ทางผม
นี่พายเรือไปด้วยนะ
ปีนี้คือบ่หลาย บ่โอ้
เอาบ่
จะมาเก่ง
ดีมพายเรือเป็นด้วยบ่
พายแบบนี้
เออ
พาย
โอ้ อ้าว
เอาลงทางนั้นถึง
วิธีเอาปลาของเราครับ <laughs> ว่าจะเอาซอสเด็ดก่อนนะ <laughs> เด้บอนบัวอยู่ห่างเจ้าคือบัวไซไปแต่พี่ลุง มาอัน เอาเอาไว้ดังอันเพชรพื้น มาทำลายครอบครัวนี้
มันเดาะเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยดอกจานงามขนาดพอจานครับดอกจาน
จาน
บานกระทั่งหน้าแรง
เอองามขนาด
<laughs> มันสิบบาทได้หน้าแรง หาอยู่หากินครับ เก่งจังเลยลงแป๊บเดียวได้ปลาแล้วไปฮอดพุ้นเลย <laughs> ดีมทิ้งไม้ลงล่ะ กับบัถือ
โอ้ยคอยมือเอาให้ก็ได้ดอกที่เขาหาคำเจ้ายากฮะ
เอากระเจ้ากระ มันดึงแขนให้มันเหยียบ
ปะนี้
อันนี้เหยียบแน่งอันนี้ลูก
มันติดตกทั้งแม่ทั้งลูกนะเดี๋ยวนี้ฮะ
เอาดึงไปลงไปน้ำรถลุง <laughs> กันจ้ะ
ไปขึ้นไปจับเอาได้ไหม
ตัวใหญ่เลยเนาะปลาตะเพียนน่ะเนาะ
มันต้องเห็น เออ ไง
แสดงว่าโมเมนต์ป่าคุณนายได้นี่ โอ้มือนี้คือหมานได้ว่ามืออื่น
บอกพ่อ ให้แน่
ก็จ่อย
บอกพ่อมา
ป่าเจ้า
เออพอดีคนละ
หามาเชือก
คักคักคัก
เอาไปจักอยู่ป่าซะนี่ฮะอันบุติดอะไรกินถ้ากินเจ้าเต็มซะอยู่กับบุทือ
พ่อ
ได้อีกแล้วครับอ้ายปล่อยมัน
มาเชือกเสร็จนะ
บ่
ไข่ลุง
ปล่อย
โอ้ยปล่อยมันไข่
เอาที่เหลืออยู่เจ้าสิเอาหลายปันไหนมันออกจากหนองสะพูด
พ่อ
ว่าจะเที่ยงแน่นองสาเฮาได้นี่
แล้ว เสียงเจ้าก็ค่อยเป็นผู้ใช้
ป้าอึ่งเรื่องปานอึ่งไม่ไข่ ผู้
พ่อ
ป้าทองมันหันนะลุงทิ่มลงรถอันอย่าไปสนใจป้าไม่ไข่ค่อยละเดะสะดี
ห้ามปล่อยเด้อเด้อ คอยสิเอาเมื่อกินเฮือนก็ได้ดอกคันเจ้าบ่กินเจ้าบ่กล้าค่ะ
พ่อ
เน้นเนื้อใน
เด็กบอกว่ายังไง
เด้ถืออีเลยเอ้ยโอ้ยมีแต่ลุ้นหวานเจี๊ยบทั้งหมดเถอะเอ้ยป่านนี้มีน้อยฮะ หัวพี่จัง หัวพี่จัง มันเถอะเอ้ยติดดีดดีดดอกดีดดองอยู่
มอง
โอ้ยมันถึกอีโผนะ โผก็เจ็บเลย
มึงไม่เจ็บ ลงใส่น้ำ
มันนี่ คุณว่าฮะ
เอาอันนี้ของไม่น้อย
น้อยแน่นแข็นใน
เออน้อยแน่นแค่ในกินแล้ว
ไม่น้อย
เด็กพริกขี้หนูเขาเอานะหวานกิน
กินแล้วแซ่บหวาน หวานเจี๊ยบกินลงโอ้ถือหัวอีพอเราบ่ได้อันงมเลยเด้อป่าเด้อ
จอยๆ โอ้ยรอบเล็ก ขึ้นไปคุณลุง
โอ้หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยเอ้ย
พอดี เพื่อเบิ่งทองมันนะคะ
มันบ่ได้ไข่อันนี้ฮะ บ่ทันได้ไข่ปลาเข่งผู้อันนี้ฮะ
ปานปลานิลเนาะ
ปลานิ่นนี่เอ้ย ปีงอะไรจังปั่นกันกินรถนี้
เอามาจัดการ ป่ากับป่าเฮาได้เดี๋ยวนี้ฮะ เออ
ป่าเจ้าแล้วผัดมันไผใจถ้าเป็นผู้เอาให้กิน ฮะ
เพิ่นมีแนวเว้าได้ลุงเลย บอกให้เอามาแต่เฮือนเอามาแต่เฮือนเอามาแต่เฮือน
อย่าเว้าอย่าเว้า
หอมเด้
ปีงกับเฮาได้ปีงสู่กินนี่ได้คุณนายแม่เอ้ยสู่เว้าหลาย อ้าว
ไฟอันแห้งเนาะตัวนี้มันก็เลยอันขึ้นสูง
กะยาอันงานสุกกะมันห่มกะคักคือกัน
ปลาบักม่วงไปถ้วยเหรอ
สงสัยของไอ้ตั้งใหม่ก่อนได้สุก
มันตั้ม เออกะยาเลือกกินเอาไผมักตัวใด
บอก ไม่หิว มาเด้อมาเด้อถือกแล้วผู้ทางหลังก็ได้ดินยุบยุบ หวานบ่ไอ้ดินหวานเนาะ
หวานค่ะ
กินปลาล้วนๆเลย
เนาะได้เนาะมื้อนี้เนาะ
มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บนัวนัวแซ่บไหมพี่ดีม ยกโป้หน่อย
อันยกโป้นะ
ยกโป้หน่อย
เยี่ยม
<laughs> พี่ดีมกินปลาหมดไป4 ตัวแล้วครับ อร่อยไหมพี่ดีม
ใส่สมัยลูก
เชฟกระทะห้าง <laughs> กระทะโซดอันนี้นะ
เก็บไว้กับเจือ
อ่ะยกโป้ก่อน เมื่อหิวข้าวอันนี้พี่ดีมอ่ะอ้ำ ติดตกคำใหญ่แทน
เพิ่นหิวข้าวแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะครับ
เบิ่งแขนนี่คือ